ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวน้องคาเมนเหมือนเดิม แต่ว่าคาเมนที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็นคาเมนใน costume หนึ่ง คอร์สเมล็ดพันธุ์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันบอกเลยว่า costume เนี้ย มันวัดดวงวัดใจยืนอยู่บนความเสี่ยงที่จะไปเปิดกันวิกแบบไม่รู้อีโนอีเน่เพราะเราไม่สามารถที่จะควบคุมเมล็ดพันธุ์ได้ เมื่อเราก่อสร้างเนี่ยเมล็ดพันธุ์มันจะไปเกิดตรงไหน ก็ไม่รู้มันอยากเกิดตรงไหนมันก็เกิด แต่ถ้าแบบจังหวะดวงดีเกิดในตำแหน่งที่เราจะจบวิกอะอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่สิ่งที่กลัวสำหรับ costume นี้นะ คือการไปเจอกันวิก แล้วเมล็ดพันธุ์ผุดเปิดกันวิกแบบไม่ได้ตั้งใจ อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัว ส่วนจี้เครื่องรางนะ ก็จะมีธนูคือฉันชอบธนูมากเล่นกับคาเมน ถ้าฉันปิดคาเมนมาได้ ฉันก็จะเอาธนูมาใช้เธอ เป็นจี้เครื่องรางที่แบบปิดมานานได้ใช้สักทีธนูแห่งการแกง มีจี้เครื่องรางลิงเหมือนเดิม โล่ราชาเนรเทศ สุดท้ายเป็นหมวกระเบิดนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นไปรวมการ์ดกันก่อนทั้งหมด ยี่สิบ คู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบเนี้ยจะได้การ์ดดีๆอะไรไหม ในรอบนี้นะ หวังฮันเตอร์พิว กับคาริน เอาจริงๆแบบการ์ดตัวท็อปอะออกสักหน่อยเถอะ คู่แรกปึ้ง ทำใจเลย หนังสือเล่มเดิม รวมการ์ดเนี่ย เหมือนเดิมไหมล่ะเธอ เราก็รู้อยู่แล้วว่าการ์ดอะไรจะออก ตัวละครที่แบบอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นของคนดวงดีเท่านั้น ส่วนฉันดวงดีไหมฮึ ไม่ ไม่เลย ไม่เลยสักนิด ไม่คิดจะให้ดวงดีหน่อยเหรอ ได้น้องซาโฮ น้องซาโฮอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยป่วนนะ ตอนเนี้ยจะเอามาเล่นคือมันยากละ ลูกไฟน้องมันไม่ป่วนเหมือนแต่ก่อนเธอ พื้นที่มันเยอะ มันโดนลบฉ่ำเลย ได้โกลเด้นไมอา ขอได้ไหมฮันเตอร์พิว มาเลย นี่มาแล้วหมาป่าดีมัด ไม่ใช่ฮันเตอร์พิว คารินก็ได้อะแบบปึ้ง ให้คนอิจฉา ตาร้อนลุกวาว แบบอุ้ย ไปเอาดวงมาจากไหน รวมได้คาริน รวมได้ฮันเตอร์พิวแบบนี้ ให้เขาพูดไปสามบ้านแปดบ้านเลย นี่คือไม่ได้อะไรเลย เขาปิดคลิปหนีแล้วเนี่ย ปิดคลิปไม่พอ กอเลย แบบรู้แหละว่ามันจะได้อะไรกอเลย ข้ามเลย สักนิดนึง เอาจริงๆไหมเธอ เราก็เป็นคนที่ชอบหวังลมๆแรงๆเหมือนกันนะ คือรู้ทั้งรู้แหละว่าเออ ความหวังมันน้อย แต่ก็ยังอยากจะหวัง ก็หวังที่ไม่กล้าหวัง แต่ฉันก็ได้แต่แอบหวังว่ามันจะไม่ออกลูลูเบลสักที เนี่ยฮันเตอร์พิวเนี่ยมองหน้าอยู่เนี่ย ต้องออกแล้วนะ เกรงใจกันบ้างฮันเตอร์พิว ไม่เกรงใจกันเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้ ตัวที่ไม่ได้มองเนี่ยออกดีเหลือเกิน หมาปาริมัทมิน ลูลูเบล หนูจะลองแล้วนะพี่จ๋า เหลืออีกสี่คู่ สุดท้าย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เธอ คู่สุดท้ายเนี่ยคารินอาจจะออกก็ได้ คิดให้ใหญ่ไปให้ถึง วายโกลเด้นไมอา สองคู่ละ คู่นี้แหละ คารินแน่ เชื่อฉัน ฉันสัมผัสได้ คารินเวอร์ชั่นซาโฮ และคู่สุดท้ายเธอ ใคร ค่ะ หมาป่าลีมัทมิน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยเธอ ฉันว่าต้องมีกันวิกติดตัวไว้ก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อแบบเจอคาเมนด้วยกันเองอ่ะ มันจะได้แบบพอขัดจังหวะเขาได้ มีโอกาสในการแก้เกม ถ้าไม่มีกันวิกแล้วไปเจอคาเมนคือคาเมนกินเรียบเลยนะ เกมนี้มาเจอกับน้องหมิงหมิง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีกันวิกด้วย เหตุผลที่ฉันชอบเซตธนูเนี่ย
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกเริ่มก่อนเลย
คือเรื่องการคุมพื้นที่เธอ ช่วยลดระยะการทอย เหมือนเดิมนะ กดขี้คู่ทอยเก้า ถ้าใครทอยแม่นก็ไม่ต้องกดขี้คู่ก็ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
เซตนี้ถ้าเจอโดนมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึง ทอยสิบ สิบสอง
Double สิบสอง
ทีนี้แหละ คอร์สของเราอ่ะ มันจะแสดงผลยังไง
ตกพื้นที่พิเศษ
เมล็ดพันธุ์จะไปผุดตรงไหน
ตาฉันแล้ว
หูไปผุดไกลเหมือนกันนะ และที่สำคัญคือ น้องคาเมนไม่แสดงผล
Double
ไม่ให้น้องแคทซี่ออกมาทำงาน
สอง
อธิษฐาน น้องแคทซี่ โอเคเธอ
ตาฉันแล้ว
เราต้องทอยสามให้ได้อ่ะ
ห้า
ทอยห้า ทอยห้าก็น่าจะออกมาไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะวาร์ปลงตำแหน่งน้องแคทซี่เหมือนเดิม เปิดเลยเธอ แล้วเราจะรอดจากหมิงยังไงล่ะทีเนี้ย คือถ้าเป็น
สิบ
คอร์สเกาะล้างเนี่ยมีโอกาสนะหมิงทอยผ่านเราปุ๊บ
เจ๋งอ่ะ
บังคับเขาลงเกาะล้างได้ แต่คอร์สเมล็ดพันธุ์
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ต้องยืนให้ได้อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หวังพึ่ง skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ล แล้วเมล็ดพันธุ์ของเราอะเธอ ไปผุดลายสามซะส่วนใหญ่เลยหมิงทอยสิบสอง
สิบสอง
ฉันไม่มี อันนี้ด้วยนะความสามารถป้ายซากุระ
พื้นที่พิเศษ
ถ้าเขาจะตัดเมืองคือตัดได้ฉ่ำเลย โอเคคุณพระ
เย้
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นป้องกันขโมยมาเบิ้ลติด
เมืองถูกยึดไปแล้ว
จะติดสักกี่ครั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ไม่มีดราม่าเพราะเรายังเหลือการ์ดอยู่ โหหมิงโจมตีอย่าทะลุหมวกหนูขอ
ใช้การป้องกันไหม
เฮ้ย ก็อวยทุกอย่างไม่ได้หรอไม่ต้องอวยอย่างใดอย่างหนึ่งป้ายสีไปเลย
ไม่นะ
มีรูนป้องกันด้วย คือเอาจริงๆมีจี้ป้องกันอีกต่างหากนะ
เก้า
อธิษฐานในใจ เรายังเหลือการ์ดอยู่
ตกพื้นที่พิเศษ
อีกครั้งหนึ่ง โอเคบวกอย่าทะลุนะ ขอลองได้ไหม นี่แหละ ก็ทำไมไม่ติดให้มันหมดหมดไปเราจะเก็บไว้ทำไม
ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน ไม่นะ
นี่อ่ะ หาเรื่องสู่ขิดในวันที่ดือ ติด
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย แพ้เธอแพ้ละ เกาะลอยฟ้าแกงอีกเอาเอาเข้าไป ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเราก็ไม่แสดงผลเธอ มีเป็นจี้ลิงนะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตกพื้นที่พิเศษ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะแก้เกมหมิงยังไงอ่ะแก้ไม่ได้ละ
สุดยอด
คือแก้ไม่ได้จริงก่อสร้างให้เมล็ดพันธุ์ขึ้นก็ไม่ได้ พอมันติด debuff จบเลยอนาคตจบสิ้น
สิบสอง เสี่ยงดวง
เราต้องพึ่งการป้องกันทุกรูปแบบจริงๆเอาจริงๆนะจังหวะหมวกทะลุอะ
สี่
ทะลุทำไมทะลุตอนนั้นติด debuff เลย ทำไมไม่ป้องกันหนูถามหน่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
เรา ต้องยิงธนู เอาจริงๆถ้าอยากรอดเนี่ย
เจ็ด
มีโอกาสอยู่ ลงเกาะล้างไปเลย รอดจาก debuff การเชิญการดูด โล่สามชั้น โอ้ยสอง สามชั้นมันเยอะเกิน โล่สองชั้นกับหมวกป้องกันได้สามครั้ง
ตาฉันแล้ว
ยิงไป จะแก้เกมยังไงดี
เจ็ด สร้างแลนด์มาร์ค
น้องแคทซี่วางวาง ลายนั้นวางไม่ได้ละ วางลายอื่นละกัน ตอนนี้ขอทอย ทอยเบิ้ลสิบสองก่อน ไปเก็บการ์ด
เก้า
ไม่ได้เหรอ ถ้าไม่ได้ก็วาร์ปลง พื้นที่พิเศษ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
แล้วก็ไปเลยเธอ มีออกเกาะปะเนี่ย กลัวมีออกเกาะเหลือเกิน
เสี่ยงหยุดพักก่อนนะ เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
อย่ามีออกเกาะจังหวะนี้โอเค ถ้าเรารอดจากอันนี้ไปได้เนี่ย มีโอกาสละ เพราะ debuff หมดละ
Double สิบสอง สุดยอด
เราเปิดกันวิกเข้าไปแล้ว พื้นที่จบวิก ยังมีอยู่
Double สิบสอง
แต่จะออกเกาะมาเบิ้ลไหม อันเนี้ย ต้องลุ้น แล้วอย่าเบิ้ลสี่นะ เธอคิดว่าธนูจะแกงไหม แก้เกมหมิงยากอยู่นะเนี่ย หมวกหนูขอเลย ครั้งเนี้ยมันต้องป้องกันบัตรเชิญเขาแสดงผลปะ
ตาฉันแล้ว
โอเค ธนูไม่ได้เธอ
สิบเอ็ด
เอาได้อยู่ เอาไม่ยิงเหรอ
Double สิบสอง
ธนูไม่แสดงผล อุตส่าห์ รอดมาได้ ก็น่าจะไม่รอดเหมือนเดิม
Double สอง
หมิงทอยสอง ดูดเชิญ debuff น่าจะไม่รอดแล้วเธอเจอ debuff อีกแน่
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้การ์ดไป เจอเผามาเบิ้ลด้วย
ไม่นะ
โดน debuff อีกแล้วอะรอบนี้โดนทำลายเต่า
สาม
โอเค สู่ขิตละ
ไม่นะ
ไปไม่รอดเธอ
ดวงไม่ดีเลยวันนี้
พยายามแก้แล้วนะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ฉันว่า คอร์สเกาะล้างโอเคกว่านะ เมล็ดพันธุ์คือมันวัดดวงอะมันเล่นยาก น้องคาเมนเนี่ย แคทซี่คืออย่าแกง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อธิษฐานในใจอย่าให้น้องแคทซี่แกงเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เกมนี้ก็มาเจอกับน้องโดยอน กันวิกเธอถ้าไม่มีกันวิก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอันตรายนะ
Double สิบ
น้องโดยอนน่าจะแบบ
Double สิบสอง
คลอง ลายสองไหม เดี๋ยวดูเขากระจายพื้นที่ก่อนแล้ววางแผนจบเกม
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่มีป้องกันการป้ายสีการทำลายอาคารถือว่าโอเคนะ เราค่อนข้างที่จะแพ้ความสามารถนี้เลยถ้าเขาสร้างแลนด์มาร์ค น้องกระจายเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
ยิงระเบิดเราแสดงผลถือว่าโอเคเธอ
แปด
เขากระจายเมือง พื้นที่ก็ มีเนรเทศไหม ถ้าไม่มีเนี่ยเราจะได้ทอยวาร์ปทำลายได้ ปัญหาคือคอร์สเรา มันจะผุดยังไง เขาเลือก buff อะไรมา อ๋อ buff บัตรเชิญ ยิงไปที่เก้าเหมือนเดิม
เก้า สร้างแลนด์มาร์ค
น้องแคทซี่ วางไว้ที่ ตรงนี้ แล้วทอย สิบสอง เพื่อทำลาย
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงดี ยังเธอ ใช้ธนูก่อนละกัน
ตาฉันแล้ว
เอาธนูไม่ยิงต่อเหรอ
Double สิบสอง
โล่ไม่แสดงผลอีก พื้นที่ด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
ธนูยิงไปที่หก
หก ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
เขาไม่มี เนรเทศเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เลย
เก้า
วาร์ปลงแคทซี่แล้วเปิดกันวิก
สร้างแลนด์มาร์ค
เราลุ้นธนูได้อยู่นะ ถ้าเขาโจมตีเราไปก็ป้ายสี
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่การโจมตีน้องโดยอนคือมันหนักมันฉ่ำอะ
Double สิบ
เราจะกันได้สักกี่น้ำเธอ
Double สอง
แล้วดูคอร์สเราไปพูดตรงนู่น วาย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่แสดงผลถ้าติด debuff กุหลาบ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
เรียบร้อย
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
โอเค
ไม่นะ
ไม่แสดงผล ป้ายสีไม่แสดงผล แย่ละ
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องคาเมนเนี่ยเจอกันวิกแล้วมันลำบากลำบนสู้ชีวิตเหลือเกิน อธิษฐานในใจ ยกเว้นค่าผ่านทางป้ายสี สักที คือถ้าป้ายสีติดตั้งแต่ตอนนั้นมันจบแล้วเธอ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชอบให้ยื้อชอบให้สู้ชีวิตจัง เกมนี้เจอพี่พระเราแพ้พี่พระนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
การโจมตีฉ่ำ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตกเมืองล็อกยกเว้นค่าผ่านทางไม่แสดงผล แต่ถ้าพี่พระไม่มีกันวิก เรามีโอกาส โอเคเธอพี่พระไม่มีกันวิก
สิบสอง
โอกาสนี้เป็นของเรา
ตกพื้นที่พิเศษ
พี่พระน่าจะยึดพื้นที่ ลายสอง งั้นเราเล่นลายแรกได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้ายิงระเบิด ไปที่ลายสอง อย่าไปกลัวเธอเงาอ่ะเรามีการทำลาย
สิบสอง
ขอเพียงแค่แสดงผล
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้พี่พระยกแก้เลยเหรอ
เก้า
ยังไงดี อ่าได้ ถ้าเป็นแบบนี้ได้เธอวางแคทซี่ไว้ที่
สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงนี้ หูธนูไม่แสดงผล เรา เพิ่มความแกงให้กับตัวเองเหมือนกันนะ
สิบสอง
ตัดสินใจวาร์ปเธอวาร์ปเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
ก็เมื่อกี้อะ นึกว่าธนูจะแสดงผลฉันจะยิงธนูมาที่เก้า ทอยสิบสองวาร์ปลงสิบเอ็ด แต่จังหวะมันไม่ใช่ แล้วทำไมเมล็ดพันธุ์ไม่ผุดในลายเดียวกันกับเราสักที นู่นผุดกระจายไปทั่วเลย
ตาฉันแล้ว
คือถ้ามันผุดในลายเดียวกันที่เราอยู่ที่เราจะจบวิกอะ มันจะง่ายมากเธอในการจบวิก
สอง
แต่เมล็ดพันธุ์ชอบไปผุดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่เราไม่ต้องการ รอบนี้ผุดที่ไหน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เมล็ดพันธุ์ กันวิก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีไหมต้องส่อง
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เป็นพี่โคที่ไม่มีกันวิก โอเคได้ บัฟน่าจะเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไหม
สิบสอง
เกมนี้เราไม่มีเอฟเฟกต์อันตรายใดๆขอเพียงแค่ดวงดี
พื้นที่พิเศษ
เมล็ดพันธุ์ผุดในลายที่เราจะจบวิกขอแค่นี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
คืออยากโชว์ดวงดีสักทีหนึ่งอ่ะ คือคอร์สเนี้ยมันต้องดวงดีจริงๆเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเมล็ดพันธุ์เธอต้องผุดตรงนี้นะ
เก้า
ทำไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำไม่ได้จริงๆ อธิษฐานในใจ ถ้าเมล็ดพันธุ์มันผุดในรายที่เราจะจบวิกอะ จำนวนการทอยเรามันจะเหลือเธอ
Double สิบสอง
หนึ่งเลยเราคุมพื้นที่ด้วยธนูละ
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าเมล็ดพันธุ์มันได้อีกอะ ในจังหวะเนี้ยมันจะดีมาก แต่มันชอบไปผุด ที่ไหนก็ไม่รู้ ที่เราไม่ต้องการ
ตาฉันแล้ว
ยังมีโอกาสเธอ นี่เลย นี่เลย โชว์สักทีนึง
สอง
อธิษฐานในใจ ปึ้งเลย ปึ้งเลย จบแบบไม่ต้องวาร์ป มัน มันยากนะ เราก่อสร้าง
สุดยอดนักลงทุน
เยอะขนาดเนี้ยเมล็ดพันธุ์ผุดครั้งเดียว เกมนี้เจอพี่พระ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คือเจอเอ้า พี่พระ พี่พระมือใหม่เหรอ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
หรือ หรือพี่พระเผลอไปกดใส่เซตจี้แนะนำเหรอ หรือยังไง ทั้งแปนมอนเตอร์ ทั้ง หมวก หมวกเนี่ยหนักสุด คือมันไม่แสดงผลเลย
Double สิบสอง
หรือพี่พระเขาอาจจะแบบใส่หมวกผิด
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ตอนเนี้ยห่วงตัวเองก่อน หนึ่ง แคทซี่แกง ธนูแกง เมล็ดพันธุ์อะช่วย เถอะนะ เมื่อไหร่ฉันจะเป็นคนดวงดีที่เมล็ดพันธุ์
ตาฉันแล้ว
ผุดในรายเดียวกันที่เราจะจบวิกสักที คือคอร์สเนี้ยต้องเป็นคนดวงดีจริงๆนะ เป็นคอร์สที่วัดดวงชีวิตยืนอยู่บนความเสี่ยง
สอง
ว่าเมล็ดพันธุ์มันจะไปผุดตรงไหน ผุดในตำแหน่งที่เราต้องการไหม จังหวะนั้นเนี่ยมันจะไปผุดเปิดกันวิกหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว
แล้วเมื่อไหร่น้องแคทซี่ จะแสดงผล แสดงผลครั้งเดียวแล้วเงียบเลย ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
สาม
เมล็ดพันธุ์อะช่วยผุดในรายที่เราจะจบวิกโชว์ได้ไหม โชว์ความโหดของคอร์สนี้ให้ได้เห็น เราไม่ใช่คนดวงดี เราไม่ใช่คนดวงดีเธอ คอร์สเนี้ยมันเหมาะกับคนดวงดีนะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าเราก่อสร้างปุ๊บ
Double สิบสอง
แล้วอะไรเธอเมล็ดพันธุ์ผุดข้างหน้าเราอะ เราจบเลย ต่อให้มีการวิกเราก็จบได้ แต่ปัญหาคือ เราไม่ใช่คนดวงดีคนนั้น ที่ไม่มีวันได้เป็น
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นแต่คนดวงซวย ดวงอาภัพ ยังไงพี่พระตัดเมืองไหมถ้าตัดเมืองนับหนึ่งใหม่
Double สิบสอง
โอเคพี่พระไม่ตัดเธอ
หยุดพักก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์ค
ธนูยิงที่สองจบไปเลย ไม่ต้องทอยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว
Double สอง สร้างแลนด์มาร์ค
คือที่ฉันนั่งเล่นอยู่เนี่ยอยากจะโชว์จังหวะดวงดีของ
สุดยอดนักลงทุน
คอร์สหนึ่ง สักที แต่น่าจะยากเพราะไม่ใช่คนคนนั้น ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวคาเมนคอร์สหนึ่งเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์ค ส่วนตัวฉันมองว่าคอร์สสองน่าจะโอเคกว่า ผลที่หวังพึ่งเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนเลยคือการบังคับลงเกาะล้าง ส่วนคอร์สเมล็ดพันธุ์นอกจากเราต้องลุ้นการแสดงผลแล้ว เราต้องลุ้นอีกว่าเมล็ดพันธุ์มันจะไปผุดตรงไหน ถ้าตำแหน่งที่เราต้องการก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่เมล็ดพันธุ์มันจะเปิดกันวิกในจังหวะที่เราไม่ต้องการ อันนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สำคัญเลย มันคุมไม่ได้เธอจังหวะมันค่อนข้างที่จะยาก เอาจริงๆฉันมองว่าคอร์สสองนี่แหละโอเคกว่าเธอ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ